เดี๋ยววันหลังจะอัดเพลงนี้ไปส่งให้ที่บ้าน
เปิดฟังประจำ
จริงเหรอ สำหรับคุณใหญ่เองก็เป็นคนที่ผ่านการมีลูกมาเป็นพ่อมาแล้วหลายครั้งครั้งนี้แตกต่างกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาไหมคะ
ลูกคนนี้ เหมือนที่เราขอไว้
ยังไงคะ
ก็เป็นห่วงว่าเออถ้าเรา ตายไปเนี่ยไอ้รุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ยอมไปวัดอ่ะ เออแล้วจะทำบุญอุทิศให้เราหรือเปล่าใช่ไหมฮะใน วันหนึ่งก็ไปขอหลวงปู่สดนะฮะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ยนะครับบอกขอขอลูกอีกคนนะจะจะให้บวชพระ ใช่ไหมฮะให้เป็นเจ้าวาดแล้วก็จะได้โทรโทรหาโยมพี่ โยมพี่รวยทั้งนั้นเนี่ยใช่ไหม ป้าป่ากฐินก็ไม่ต้องโทรไปไหนโทรหาโยมพี่สิบสามคนก็สิบสามล้านแล้ว
เขาชอบเลียนแบบการไหว้ของพี่นะ
เขาบอกมีการมีมีสอนกราบพระด้วยใช่ไหมแล้ว
ตอนเช้าตอน
งอแงไหมคะ
ไม่ฮะเขาจะดูแล้วยิ้มยิ้มดูว่าคนอื่นก็ทำบ้าง
คุณใหญ่เองเนี่ยเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นมีหน้าที่ในการกล่อมข้าวหอมนอนนะ
ถ้าช่วงที่เขายังไม่นอนเราก็เพลงนั้นนะฮะ Que sera sera
อ๋อ ให้ฟังหน่อยได้ไหม
When I was just a little boy I asked my mother what will I be นะประมาณนั้นนะครับ
คุณแม่เขาก็ไม่น้อยหน้านะเขาก็กล่อมลูก
กล่อมเพลงอะไรกล่อมเพลงอะไร
พูดมา
กล่อมให้ฟังหน่อย
ปูจ๋า
ฮะ
เพลงปูจ๋า
ปูจ๋า
ยังไงอะตังลองดิ
ก็พาลูกออกหาอาหารตั้งแต่เช้าตู ลูกๆเดินหน้าแม่ปูเดินหลังเฝ้าคอยดู แม่ปูเห็นลูกปูเดินเซไปเซมา ปูนาคาเกเดินเชไปเชมา
ที่ได้ข่าวว่าข้าวหอมเขามีแววเป็นศิลปินสูงเหมือนคุณพ่อนั่นคือชอบความสันโดษข้าวหอมเนี่ยนะ
คือเขาไม่ชอบให้ใครไปแตะเขามากอะค่ะเวลาเขาอยู่เขาจะแบบตั๊กก็จะบอกว่าข้าวหอมคือไปไปกอดเขาไปอะไรเขาก็จะแบบว่านิ่งๆเขาก็จะมองเขาก็จะแบบเขาคือเหมือนเขามีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันเนาะเขาก็จะนิ่งๆแล้วเขาก็จะแบบไม่ยุ่งบอกข้าวหอมทำให้แม่ดูหน่อยทำร้องซิเต้นซิอะไรอย่างเงี้ย
เขาทำเขามองแม่เขาเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อย่างคุณแม่ของตั๊กเนี่ยได้แนะนำการเลี้ยงลูกยังไงบ้างอะ
ให้ลูกแบบว่าได้แบบออกไปสู่ธรรมชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช้าเช้ามาก็แบบ พาลูกออกไปย่ำหญ้าบ้างเพราะว่าจะมีน้ำค้างมีน้ำค้าง
ติดติดบ้าง
เขาก็จะแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้น้องข้าวหอมนะคะโตขึ้นเป็นเด็กดีแล้วก็มีธรรมะนะคะส่วนความรักของคุณใหญ่กับน้องตั๊กเราก็เห็นแล้วนะคะว่ามันไม่ได้มีอะไรอย่างที่แบบว่าเขียนกันไปต่างๆนานานะขณะตอนมีข่าวเรื่องไลน์ใหม่ๆเนี่ยตั๊กเองก็ประกาศเอาไว้เลย ว่า
ก็จะบอกว่าเราคือคือใครที่จะแบบไม่ไม่อยากเห็นตั๊กมีความสุข คนที่ไม่อยากเห็นตั๊กมีความสุขใช่ไหมก็จะไม่ได้เห็นเพราะว่าฉันจะมีความสุข แล้วก็ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็ช่างเพราะสามีเราไม่รู้เรื่องหรอกแต่แต่ผู้หญิงที่เข้ามาก็คือแบบว่าอยากจะแบบว่ามานู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็จะบอกว่าฉันก็จะแบบว่าอยู่ตรงนี้แหละฉันจะกอดเก้าอี้ฉันให้แน่นนี่แหละเธอเธอจะมาเลื่อนเก้าอี้ฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันตัวหนัก
มรสุมที่เจอแต่ละครั้งนี่ไม่ธรรมดาน้องตั๊กแล้วก็คุณใหญ่เนี่ยใช้หลักอะไรในการก้าวข้ามทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น
เรื่องธรรมะเนาะ เราจะบอกว่าพี่เขาจะสวดมนต์ทุกวันค่ะตอนนี้เขาจะบอกเลยว่าเขาจะท่องที่พระพุทธเจ้าท่านเคยสอนไว้ค่ะว่าเรามีกรรมเป็นของตน
เป็นทายาทแห่งกรรม
เป็นทายาทแห่งกรรมใครทำกรรมใดไว้กรรมนั้นก็
จงเป็นของเราเอง
จงเป็นของเราเองคือตั้งเชื่อว่าพี่เขามีธรรมะอยู่ในใจอ่ะพอให้ถึงถึงถึงจุดจุดหนึ่งที่เราแบบว่า ไม่ว่าอะไรมันจะแบบ มันจะมีคนจัดจัดฉากขึ้นมาให้เราแบบรู้สึกว่ามันจริงนะมันใช่นะแต่ว่าเราเราเราเชื่อว่าเราเชื่อมั่นว่าพี่เขาคงไม่ทำไม่ทำแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็
สำหรับคุณบุญชัยเองล่ะคะ
หลักธรรมะจริงๆนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้มันก็มาอีก นะฮะตราบใดที่เราเป็นคนที่อยู่ใน ข่าวหรืออยู่ในสังคมนะผมผมก็อยู่ในฝั่งของโลกธุรกิจเขาก็อยู่ในโลกของความบันเทิงใช่ไหมครับก็จะมีคนมาลองของ
ไม่มีคู่ไหนสมบูรณ์แบบหรอกค่ะแต่จริงๆถ้ามีธรรมะในใจก็น่าจะก้าวข้ามทุกปัญหาทุกสถานการณ์ไปได้ด้วยดีวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติเป็นแขกรับวาเลนไทน์กับเรานะคะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทั้งสองท่าน
นี่ไงพรุ่งนี้นะคะสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แล้วนะคะขอให้หวานชื่นกันทุกคู่แล้วกันนะคะคู่ของพวกเราก็จะจัดเต็มกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะไปจัดเต็มกันนะคะทุกคู่เราจะเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะกับสมาคม วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้